จะมาทำมะละกอตัวผู้นี่ เห็นไหม ให้เป็นมะละกอตัวเมีย ช่วยนี่ละไปดูก็ออกมาว่ามันจะเป็นไหม วันนี้วันที่อะไรวันที่ยี่สิบ ดูว่ามันจะใช้เวลากี่วัน โอ้ สองต้นนี่ เห็นเห็นเลย มะละกอตัวผู้จะเรียก ทำให้มันเป็นตัวเมีย อ่ะ มาดูใกล้ๆนี่วิธีทำเขา ใช้ไม้ ไม้ไผ่ แบบด้านหนึ่งก็จะจ่อเข้าไป วันนี้วันที่ นี่ทะลุด้านหนึ่ง ตรงต้นนะต้นเล็กอยู่มันน่าจะเป็นเร็ว นี่ ดูว่า แต่นี้ยาวไปน่าจะหักออกสัก นี่แหละ วันนี้วันที่ยี่ ยี่สิบ ยี่สิบตุลา ต่อกันมันทะลุไปฝั่งนี้ด้านนึง ดูว่าอีกกี่วันมันจะเป็น <coughs> อืม ดู กี่วัน นี่วิธีตอก ตอกฝั่งนี้ทะลุสูงขึ้นมาสัก ประมาณสองนิ้ว มา ดูอีกประมาณ กี่วันมันจะ มันจะเป็นแค่นี้ละ